แม่ของมึงน่ะมันมีชู้แล้วมึงน่ะก็เป็นลูกชู้
ใช่
ลูกชู้
แต่ทองไม่ใช่ลูกชู้อะ
ลูกชู้ ใช่
ลูกชู้
เป็นลูกชู้ สกปรกไม่อยากจะยุ่งเลย
เนื้อทิพย์
อย่านะอย่า อ๋อ ลืมไปเลย ว่าขนมเนื้อทิพย์เนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็คำพูดคำจาเนี่ยก็ต้องไพเราะแล้วก็อ่อนหวานเนื้อทิพย์ขอโทษทีนะเมื่อกี้เนื้อทิพย์อะอะหยอกเล่นหยอกเล่นแต่ว่าหิวข้าวแล้วใช่ไหมนี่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 
จ้า
วันนี้เนื้อทิพย์เนี่ยอุตส่าห์ทำเองเลยนะ อยากกินหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลย น่ากินมากเลยเนาะ
ถ้าอยากกินก็อ่ะ
ขอบคุณจ้า
เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยเลยเพราะว่าเนื้อทิพย์เนี่ยต้องทำแบบนี้ก่อน
เยอะๆเยอะ
กินสิ โอ้ยลูกชิ้นหก
กินสิ
กินสิ โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจทำเลยนะเนี่ย หรือว่าต้องให้เนื้อทิพย์ป้อนไหม
ป้อนค่ะป้อนเลย
ถ้าอยากให้เนื้อทิพย์เนี่ยแสดงความรักกับพี่เนื้อทองเนื้อทิพย์ทำให้ก็ได้ อืมกินสิ เอ้า กิน ทำไมไม่กินเล่าเนี่ยอุตส่าห์เอาข้าวมาให้เลยนะ กินสิ
ทำไมไม่กินอ่ะ
กิน
กินสิ
นี่ลูกโชว์ เอากระดาษเปียกมา Victoria's Secret ช่วยด้วย สมหน้า สกปรก ไม่อยากแตะตัวด้วย
ด้วยนะคะ
เนื้อทองไม่มีคำพูดโต้ตอบถือชามข้าวเดินไปหาแม่
ร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ ร้องไห้อยู่นั่น
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เนื้อทอง เนื้อทองร้องไห้ทำไมลูก
สร้างความสงสัยกับจำเนียน
ร้องไห้ทำไมลูก
เห็นเนื้อทองเดินร้องไห้มาหา
เนื้อทอง เป็นอะไรลูก เกิดอะไรขึ้น ทำไมร้องไห้มาแบบนี้ล่ะลูก แล้วทำไมถึงไม่กินข้าว กินข้าวสิลูกร้องไห้ทำไม เกิดอะไรขึ้นเล่าให้แม่ฟังสิ
แม่ วันนี้น้องเนื้อทิพย์เขาเข้ามาให้
เหม็น
แต่เขามาไม่เหมือนวันอื่น
ทำไมล่ะลูก
เขาว่าแม่เขาบอกว่าแม่มีชู้ แล้วเขาก็บอกว่าน้าทอง เป็นลูกชู้จ้ะแม่
เนื้อทิพย์ เนื้อทิพย์เขาคงจะ อารมณ์ไม่ดีมานะลูก เนื้อทองอย่าใส่ใจเลยนะอย่าถือโทษโกรธน้องรู้ไหมไม่ต้องคิดมากกินข้าวนะลูกนะกินข้าวได้แล้ว
แม่ แต่เนื้อทองไม่ได้สนใจคำพูดพวกนั้นหรอกนะจ๊ะ แต่สิ่งที่เนื้อทองทนไม่ได้ น้องเขาถุยน้ำลายใส่จานข้าว แล้วก็ใช้เท้าเขี่ย แม่จ๋า
กลับได้ยังคะ
แม่ช่วยบอกเนื้อทองทีได้ไหม ว่าข้าวจานนี้เนื้อทองจะกินยังไงล่ะจ๊ะแม่
เนื้อทอง เนื้อทองฟังแม่นะ ทำไมเราจะกินไม่ได้ล่ะลูก ไม่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้กิน
เฮ้ย
เราก็ต้องกินให้ได้นะลูกนะ อดทนเพื่อแม่นะลูก ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องร้องไห้แล้ว กินข้าว รอแม่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวแม่จะออกไปคุยกับน้องให้นะลูก
แม่
พี่เก๋นะคะ
เดี๋ยวแม่รีบมา
แม่รีบมานะ
กินข้าวไม่ต้องร้องแล้วนะ
ใส่ไม่ดี เฮ้ย
ใจเย็นๆนะคะ
กลับได้หรือยังก็ไม่รู้คุณแม่ใจเย็นค่ะ
ใจเย็น ใจเย็นก่อนค่ะ
ก็ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
ยังไม่สะใจเลยอ่ะ
ทำไมเนื้อทิพย์ถึงได้พูดแบบนี้
ต่อจากนี้ไปนะเนทีจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้ว อย่าชวนมานะ
ตั้งแต่เนื้อทิพย์ไปอยู่บนเรือนรัง แม่ไม่ค่อยได้เจอลูกเลย
อยากจะเห็นหน้าเลย น่ารังเกียจมาก
ขอแม่กอดให้ชื่นใจหน่อยนะลูกนะ
ตัว เฮ้ยไม่น่าทำแบบนี้เลยพ่อ
เนื้อทิพย์ลูกแม่
เข้ามากอดลูกสาวคนเล็ก เฮ้ย
เนื้อทิพย์ เออ
อีเนียน ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมากอดกูได้ยังไงสกปรกจริงเลยนี่มันสาดกลับได้ยังไงกัน
เนื้อทิพย์ตกใจเหรอลูก
มันไม่ห้ามเลย
ทำไมถึงได้พูดกับแม่แบบนี้ ถ้าเนื้อทิพย์ตกใจ แม่ขอโทษนะลูก
หยุดนะ
ดูดูสิ
นี่ หยุดแทนตัวเองว่าแม่ได้แล้ว
เนื้อทิพย์
รู้ไหม ว่าทำไมวันนี้นะกูถึงเกลียดมึงเข้าไส้เพราะว่ากูเนี่ยรู้ความจริงหมดแล้วว่ามึงน่ะสวมเขาให้กับคุณพ่อมึงน่ะมันมีชู้และอีเนื้อทองก็ไม่ใช่พี่กูแต่ว่ามันเป็นลูกชู้
เดี๋ยวดูสินะลูก
ทำแบบนี้กับคุณพ่อได้ยังไงอะ
เนื้อทิพย์
มีชู้อย่านะอย่า
เนื้อทิพย์
อยากขยง
แม่ไม่รู้ว่าลูกไปได้ยินคำพูดพวกนี้มาจากไหน แต่ว่าเนื้อทิพย์ยังเด็กนัก แม่จะไม่ถือโทษโกรธเนื้อทิพย์นะลูก
โอ๊ยเลิกเรียกว่าแม่ได้แล้ว
เนื้อทิพย์
อยากได้ยิน
แต่แม่ขอได้ไหม แม่ขอให้เนื้อทิพย์ เรียกแม่ว่าแม่จำเนียน เหมือนแต่ก่อนได้ไหมลูก นะลูกนะ
ได้สิคะ
อย่าพูดแบบนี้
เรื่องแค่นี้เองทำไมเนื้อทิพย์จะทำให้ไม่ได้
อย่าพูดแบบนี้กับแม่นะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้น เนื้อทิพย์เนี่ยก็จะเรียกให้นะคะ
ลูก แต่ก่อน
ของจำเนียร เนื้อทองทนไม่ได้แล้วครับเฮ้ย
คุณพ่อใจเย็นๆนะลูก
ตบแม่กูได้ กูก็ตบมึงได้เหมือนกัน
เอาแล้ว
อะไรอะเนี่ย
พี่กับน้องทอง
เนื้อทองหยุดหยุด
คุณไม่มีคำเห็นเหตุการณ์
หยุด หยุด
ไม่ทักไม่ถามว่าใครถูกใครผิด
ไป
ตบหน้าเนื้อทอง
เนื้อทองเป็นไงบ้างลูก ทิพย์เจ็บไหม เกิดอะไรขึ้นทำไม ทำไมตบตีกันแบบนี้ลูกฮะ
เนื้อทิพย์
บอกพ่อมานี่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกอุ้ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
เนื้อทิพย์เนื้อทิพย์ไม่ยอมนะคะคุณพ่อ
เนื้อทิพย์
บอกคุณพ่อไปเลยลูกมันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ตายแล้ว
เนื้อทิพย์
บอกไปเลยลูก
เอาข้าวเอาข้าวน้ำมาให้กับพี่เนื้อทองแต่ว่าพี่เนื้อทองเขาไปโกรธใครมาก็ไม่รู้อยู่ๆเขาก็ตบหน้าเนื้อทิพย์ค่ะ
ตายแล้ว
ตบหน้าเนื้อทิพย์เหรอ
เอาคุณพ่อ
อีเนื้อทอง
ขอโทษคุณพ่อสิลูกลูกขอโทษเจ้าค่ะ
เขาเอาข้าวมาให้
ขอโทษเจ้าค่ะ
มึงไปตบหน้าเขาทำไมฮะ
เจ็บ
คุณพี่คุณพี่เก๋คุณพี่เจ้าค่ะคุณพี่
ฮะฮะ ตบทำไม ฮะ
คุณ
คุณพี่
คุณพี่ฟังก่อนนะเจ้าค่ะ
ฮะ
คุณพี่คะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้แค่นี้มันจะไปจำอะไรคะ
คุณพี่คุณพี่เจ้าค่ะคุณพี่ฟังก่อน
อ๋อ สงสัยเนื้อทองเนี่ย มันคงจะอิจฉาหนูทิพย์ว่าหนูทิพย์ได้อยู่สุขสบายกว่าดูสิคะคุณพี่
ทำลูกเลยนะเจ้าค่ะ
เด็กแบบนี้เลี้ยงได้ยังไงคุณพี่ต้องสั่งสอนมันจะได้หลาบจำแมวหวายมาเร็วๆ
คุณพี่อย่าทำลูกเจ้าค่ะคุณพ่อ
ไปเลยค่ะคุณพี่
คุณโทษขอโทษคุณพ่อสิลูก
เดี๋ยวไหวมา
สนยอมไม่ได้นะคะคุณพี่
ขอโทษคุณพ่อ ขอโทษคุณพ่อลูก
นี่
คุณพ่อต้องตีมัน
คุณพี่
เนื้อทอง
แรงๆนะ
คุณพี่อย่าทำ
ตีมันเลย
ทำไม
ลูกนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
นะ
คุณพี่อย่าทำลูก
เหลือเกินเหรอ ทำลูกกูเหรอ
ตีมันเลยค่ะคุณพี่ แรงๆค่ะ
ฮะ อีเนี่ย
โอ้ ตายแล้วคุณพี่ดูสิคะ
อย่าทำลูกนะเจ้าค่ะ
สนรู้แล้วค่ะ
เจ้าค่ะ
แสดงว่า
อย่าทำลูก
อีแม่มันต้องให้ทายแน่นอนเลยค่ะ
จริง
มันคงจะเสี่ยมสอนลูกมันให้รังแกหนูทิพย์ถ้าอย่างนั้นก็สั่งสอนมันทั้งแม่ทั้งลูกไปเลยค่ะคุณ
เจ้าค่ะ
มึงก็ตายคามือทั้งแม่ทั้งลูกเลย
พี่ เอาไม่ได้หลับ
ตายไปเลยนะเว้ย
เจ้าหนุ่มธรรมนูญ
เฮ้ยเดี๋ยว
ออกมาเห็นเหตุการณ์พร้อมด้วยอย่างน้อย
คุณพ่อคุณแม่ ธรรมนูญ